วันนี้เรานำเสนอเรื่องของการบินไทยสายการบินแห่งชาติเป็นตอนที่สองนะคะคุณผู้ชมคะคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการรุมสกรัมหรือว่าการกินโต๊ะโดยที่ปรึกษาแต่มาวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องติดตามกันแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นั่นก็คือการที่ทั้งอัยการและทนายให้คำแนะนำกับเจ้าหนี้ในประเทศเพื่อที่จะให้ทำแผนฟื้นฟูการบินไทยมีการเปลี่ยนชื่อบอร์ดคณะทำแผนฟื้นฟูเข้าไปแข่งกับการบินไทยค่ะพี่โอ
อืมโอ้ละหนอเจ้าจำปี ชะตาชีวิตเจ้าทำไมเป็นเช่นนั้นเรื่องราวของสายการบินแห่งชาติสายการบินไทยที่กำลังเดินไปสู่โหมดขออำนาจศาล ขอใช้สิทธิ์ ในฐานะ ที่เป็นผู้ถือหุ้น ตั้งคณะทำแผนขึ้นมาดีเดย์สิบเจ็ดสิงหาคมนี้
ค่ะ
ศาลจะพิจารณาจะไต่สวนกันอย่างไรและจะตัดสินเป็นอย่างไรหกอรหันต์ ที่รัฐบาลตั้งขึ้นไปจะได้สิทธิ์เป็นคณะผู้ทำแผน โดยมีบริษัทที่ปรึกษามาเป็นผู้จัดทำแผนจะผ่านไหม
ลุ้น
ต้องบอกว่าถึงตอนนี้ลุ้นระทึกคุณวิลาสินี
ถูกต้องใช่ค่ะ
ลุ้นระทึกการบินไทยที่หัวทิ่มหัวตำอยู่ จะออกรันเวย์ take off ขึ้นได้หรือไม่ ต้องลุ้นกันด้วยความระทึกถึงตอนนี้ปฏิบัติการการลุมกินโต๊ะการบินไทยกำลังเกิดขึ้นเป็นละลอกวันนี้ ลึกแต่ไม่ลับจะฉายภาพสองเรื่อง เอาเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกเกิดปรากฏการณ์หนึ่ง ต้องบอกว่าช็อกกันทั้งกระดานครับ คณะกรรมการของบริษัทการบินไทย คณะผู้ทำแผน ก็อ้าปากค้างไปตามๆกัน เมื่อเกิดปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้น นั่นคือเจ้าหนี้ขอใช้สิทธิ์ และเขาใช้สิทธิ์อย่างไรมาดูกัน การบินไทยที่ขอฟื้นฟูต่อศาลแจ้งว่ามีทรัพย์สิน น้อยกว่าหนี้สิน มีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่คุณวิลาสินี
ค่ะมีทรัพย์สินเนี่ยนะคะอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านและมีหนี้สินอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านนี่เป็นตัวเลขที่ล่าสุดเดือน
ที่ร้องต่อศาล
มีนาคมที่ผ่านมา
มีสินทรัพย์ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้านมีหนี้สิน สามแสนห้าหมื่นสองพัน กว่าล้านหนี้สินท่วมสินทรัพย์
ค่ะ
หนี้สินแยกเป็นหนี้สินอะไรหมุนเวียนเท่าไหร่
หมุนเวียนแสนล้านแล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนอีก สองแสนสี่หมื่น ล้าน
และหนี้เหล่านั้นเจ้าได้แต่ใดมา วานบอก มาดูครับ การบินไทยนะครับมีหนี้สินที่ต้องบอกว่ามหึมาทีเดียวนะครับมหึมาขนาดไหนมาดูเจ้าหนี้ทั้งหมดของการบินไทยเป็นเจ้าหนี้การค้าจำนวนเท่าไหร่นะ
หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้าน ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หมื่นห้าพัน กว่าล้าน เงินกู้สถาบันการเงินค่ะ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าล้าน เงินกู้ยืมจากกิจการที่เกี่ยวข้อง สองหมื่นหกพัน ล้าน
นะนี่คือมีประมาณการหนี้สินที่ประเภทไม่หมุนเวียนอื่นๆอีก สามหมื่นสองพัน กว่าล้านมีหนี้สินอื่นๆอีก
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย กว่าล้านบาท
ใช่ค่ะ
ยังมีหนี้สินอีกไหม มี มีอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ครับหนี้สินอื่นๆมีหนี้สินที่เป็นประเภทหนี้ค้างชำระ
อืม
อยู่ตกประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน
อันนี้ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อยู่ที่อะไรมั่ง
หุ้นกู้เลยค่ะ เป็นก้อนหลักเลยนะคะ
อืม
เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กว่าล้าน แล้วก็มีหนี้ภายใต้ข้อตกลงเช่าเครื่องบิน อันนี้ก็เป็นก้อนใหญ่ก้อนที่สองพี่โอ
อืม
สี่หมื่นหกพัน กว่าล้าน
ครับ
เงินกู้ระยะยาวจากสถาบันการเงินแปดพันแปดร้อย
อืม
กว่าล้าน
อืม
เงินกู้ระยะสั้น สามพันห้าร้อย กว่าล้าน
อืม
เงินกู้จากต่างประเทศผ่านกระทรวงการคลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท
อืม
เงินกู้ภายในประเทศจากสถาบันการเงินต่างๆ สองพัน กว่าล้าน และเงินกู้จากต่างประเทศผ่าน Exim Bank อีก สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
นี่คือหนี้ของการบินไทยยังมีอีกและไอ้หนี้ที่บอกว่าเต็มเป็นหนี้ตัวเครื่องบินน่ะหนี้
อืม
เช่าเครื่องบินสามสิบเก้าลำเท่าไหร่
เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านคิดเป็นมูลหนี้นะพี่โอยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของหนี้ทั้งหมด
หนี้สัญญาเช่าเครื่องบินอีก
สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าล้านค่ะ
แต่ไอ้หนี้ก้อนโตที่สุดที่ต้องบอกว่าตอนนี้ยังขาดการพูดคุยเจรจากัน
อืม
คือหนี้หุ้นกู้ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ต้องบอกว่าการบินไทยที่กำลังเดินหน้าเข้าไปสู่การยื่นแผนฟื้นฟูต่อศาลล้มละลายในประเทศและตั้งคณะผู้ทำแผนเพื่อเสนอเรื่องต่อศาล
ใช่
กำลังเดินไปสู่โหมดที่เกิดปัญหาอยู่ที่ส่วนของเจ้าหนี้นี่แหละครับ
อืม
เจ้าหนี้เขาทำอย่างไรมาดูนี่ปรากฏการณ์หนึ่งที่บอกว่าบอร์ดคณะกรรมการพนักงานบริษัทส่วนหนึ่งอ้าปากค้างคือปฏิบัติการการยึดเงินฝากก้อนหนึ่งไม่มากครับ สามพันห้าร้อย ล้านบาท
ไม่มากเหรอคะพี่โอ สามพัน
จากธนาคารออมสินครับ
ค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นทั้งเจ้าหนี้เป็นทั้งผู้ถือหุ้น ได้ยึดเงินก้อนหนึ่งของแบงก์ออมสินไว้ของการบินไทยไว้
การบินไทยไว้ใช่
เขายึดไว้เรื่องนี้ต้องบอกว่าตะลึงกันไปตามๆกันเพราะการยึดก้อนนี้ ยึดไว้ก้อนโตทีเดียวมาดู
ค่ะ มาดูค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นเจ้าหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
สามพันห้าร้อย ล้าน กรุงไทยเป็นเจ้าหนี้อยู่ หกพัน ล้าน และ Exim Bank เป็นเจ้าหนี้อยู่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน รวมทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบหมื่นล้านพี่โอ
เป็นแบงก์รัฐ
ใช่ที่
และเป็นแบงก์รัฐที่ support การบินไทย
ค่ะ
ทั้งในฐานะเจ้าหนี้และฐานะของผู้ถือหุ้น
โดยเฉพาะธนาคารออมสินพี่โอ
ออมสินอายัดเงิน การบินไทยไว้ และได้รับการเปิดเผยจากคุณวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินคนใหม่ หมาดหมาดเข้าไปรับตำแหน่งคุณวิทัยบอกว่ายังไงครับ
คุณวิทัยบอกว่าธนาคารออมสินเนี่ยได้มีการยื่นอายัดเงินกู้ สองพันห้าร้อย ล้านบาท จากยอดหนี้ทั้งหมด สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ทำไมถึงจาก สามพันห้าร้อย เหลือสองพันห้าร้อย
อืม
คุณวิทัยอธิบายบอกว่าเพราะไปหักกับเงินสดที่การบินไทยฝากเอาไว้ หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้ว
อืม
ที่เหลือต้องอายัด เพราะการยื่นอายัดเงินกู้การบินไทยเป็นไปตามขั้นตอนของการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเพื่อแสดงสิทธิ์ความเป็นเจ้าหนี้คำถามที่เกิดขึ้นถ้าดิฉันอ่านแบบนี้นะพี่โอ
อืม
แล้วไอ้ หนึ่งพัน ล้านที่มันเป็นเงินสดที่ฝากไว้กับออมสินน่ะ
ก็หักทางบัญชีไง
มันเป็นเงินอะไร
เงินเงินที่การบินไทยไปฝากไว้สำหรับเงินในส่วนของการพนักงานหักลบกลบหนี้กันไปแล้ว หนึ่งพัน ล้าน
อืม
เหลืออยู่ สองพันห้าร้อย ล้านจาก สามพันห้าร้อย ก็อายัดไว้เปรี้ยงเดียวมันบอกเราว่าอะไร มันบอกเราว่าใครต่อไป ที่มีหนี้อยู่ เอาเงินไปฝากไว้กับเจ้าหนี้ และถ้ากิจการตัวเองมีปัญหาท่านโดนเหมือนการบินไทยเป๊ะเลย
อายัดไว้
อายัดไว้คุณวิทัยบอกยังไงก่อต่อครับ ออมสินจำเป็นต้องทำทำไมต้องทำ คุณวิทัยบอกว่าไง
บอกเงินกู้ที่ปล่อยให้การบินไทยนั้นเป็นเงินกู้แบบไม่สามารถระงับการเบิกเงินกู้ได้จะต้องให้เขาเบิกได้จนบาทสุดท้ายของวงเงินเรายังมีหนี้หุ้นกู้อีกหนึ่งร้อยล้านบาทและยังเป็นผู้ถือหุ้นแทนรัฐบาลอีกด้วย
เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้มีสองสถานะที่กระทำหนึ่งในฐานะเจ้าหนี้ต้องแสดงสิทธิ์ถ้าคุณไม่แสดงสิทธิ์ของคุณคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าพนักงานรัฐ
เพราะเป็นแบงก์รัฐ
ถูก
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเขาไม่จ่ายคุณแต่คุณพักเงินเขาไว้ คุณก็มีความผิด
ใช่
สองในฐานะผู้ถือหุ้นเอง ธนาคารออมสินก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นตัวแทนรัฐบาลที่เป็นผู้ถือหุ้นในการบินไทยไว้อยู่
อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ล็อตแรก เงินสดถูกล็อกไว้ อย่าไปถามว่าที่สถาบันการเงินอื่นๆในฐานะเจ้าหนี้
จะเป็นยังไง
อีกเก้าพัน กว่าล้าน
อ่า
จะเป็นเช่นไร
ค่ะ
ผมไม่ไม่ต้องตอบแต่บอกคุณผู้ชมได้ว่า เหมือนกันครับ
ถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยสิแปลก เออ เหมือนกันเนี่ยไม่แปลกค่ะ
มาดูตอนนี้ส่วนของเจ้าหนี้รายต่อไป ว่ากันว่าที่ผ่านมารักษาการดีๆการบินไทย คือคุณจุกจักริดพาราพันธกุล
ธาราพันธ ค่ะ
อดีตดีๆได้เจรจากับเจ้าหนี้ การเงินไว้เรียบร้อยโอเคหยุดพร้อมสนับสนุน คณะผู้ทำแผนของการบินไทย แต่ในเจ้าหนี้กลุ่มหนึ่งครับปรากฏจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการพูดคุย นั่นก็คือเจ้าหนี้ หุ้นกู้
เยอะด้วยนะคะ เจ้าหนี้หุ้นกู้เนี่ย เจ็ดหมื่นล้านบาทพี่โอ
จริงๆตัวเลขกลมๆคือ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้าน
ใช่
เจ้าหนี้ส่วนใหญ่เป็นสหกรณ์สักแปดสิบ แปดสิบสี่แห่ง
อืม
เป็นสถาบันการเงินที่ลงทุนในหุ้นกู้ในการบินไทยอีกจำนวนหนึ่งครับ ไอ้ช่องโหว่จากการไม่พูดคุยส่วนนี้แหละครับ มันเลยเกิดปฏิบัติการพิเศษโดยกลุ่มบุคคลพิเศษ
สองกลุ่ม
ใช่
อืม
กลุ่มบุคคลพิเศษเหล่านี้โดยบุคคลพิเศษเหล่านี้เห็นช่องว่างนี้ครับ กำลังทำงาน ร่วมกันกับคณะกลุ่มบุคคลไปเจรจาบรรดาสหกรณ์ทั้งหมดไอ้นี่มันอยู่ๆมันยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดสหทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดแปดสิบห้า
แปดสิบห้าสหกรณ์
ใช่
ไปเจรจากับสหกรณ์ บอกว่าคุณต้องใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าหนี้ ในการไปยื่นแผน เพื่อมีส่วนร่วมในการทำแผนไม่เช่นนั้นเงินของคุณที่คุณเอาไปฝากเขาไว้ จะได้รับการแบ่งปันคืนกลับให้กับคุณ ในอัตราที่ลดน้อยและถดถอยกว่าเดิม กลุ่มคนนี้คณะบุคคลนี้ประกอบโดย ว่ากันว่าเขาเป็นอัยการท่านหนึ่ง
อืม
คนต่อมาคือทนแนะท่านหนึ่ง
อืม
ไปเจรจากับบรรดาสหกรณ์ที่ฝากอยู่สหกรณ์ที่ฝากคือสภากาชาดนี่เท่าไหร่
โห
เจ็ดร้อยแปดสิบสามล้าน
เจ็ดร้อยกว่าล้าน ของท่าอากาศยานไทย
สหกรณ์ท่าอากาศยานไทยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยแปดสิบ กว่าล้านโรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจเท่าไหร่
เจ็ดร้อยหกสิบแปด กว่าล้าน
สหกรณ์ออมทรัพย์ธนาคารแห่งประเทศไทยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
หกร้อยแปดสิบ ล้าน
กรมอู่ทหารเรือ
หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน
การไฟฟ้านครหลวง
หกร้อยห้าสิบสี่ ล้าน
ธนาคารธนชาติ
หกร้อยเก้า ล้านบาท
เบอรี่ชูเกอร์
หกร้อยสอง ล้านบาท
การประปานครหลวง
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ เพียบเลย ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
เขาไปเจรจากับคนกลุ่มนี้ครับ
อืม
บอกมาร่วมกันเถอะ เรา จะไปเสนอแผน แข่งกันกับหกอรหันต์ ที่เสนอตัวต่อศาลขอเป็นคณะผู้ทำแผน ฟื้นฟูกิจการการบินไทย
ค่ะ
พูดง่ายๆ
ตั้ม ค่ะ
คนเหล่านี้ คนพิเศษคนนี้
อืม
ทะเนะคนนี้
อืม
กำลังไปทำงานชิ้นหนึ่งไปรวบรวมบรรดาหนี้และเจ้าหนี้ที่มีสิทธิ์
เจ้าหนี้ อืม
ออกเสียงเพื่อไปยื่นคัดค้านและเสนอตัวในการเป็นผู้ทำแผนต่อศาลและเขาจะยื่นได้สิทธิ์ตอนไหนครับ ตามคำสั่งของศาลตามระเบียบของศาลต้องยื่นก่อนหน้าที่ศาลจะพิจารณาไต่สวนเป็นเวลา สามถึงสี่ วัน
ค่ะ โดยกำหนดแล้วเนี่ยนะคะศาลมีการนัดไต่สวนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากจะต้องมีอัยการทะแนะเขาไปแนะนำให้เจ้าหนี้เนี่ยยื่นแผนแข่งรวมถึงยื่นคณะผู้จัดทำแผนแข่งเนี่ย
อืม อืม
ต้องยื่นภายใน สิบสาม สิงหาคม
เห็นไหม รอดูไว้นะ ถ้าใครไปยื่นตอนนั้นแสดงว่ามันน่าจะมีอะไรเป็นบ่งบอกสัญญาณกับเรา
ภาษา something something <laughs> มี something
<laughs> แล้วคณะ ของบรรดา ทนายบุคคลพิเศษเหล่านี้ที่ไปรวบรวมเนี่ยถ้าเขาทำแบบนั้น เขาจะต้องไปต่อสู้กับอะไรครับเขาต้องไปทำให้เห็นว่า
อืม
คณะผู้ทำแผนที่เสนอตัวโดยบริษัท
ค่ะ
โดยรัฐบาลที่ตั้งขึ้นไป โดยคณะผู้ทำแผน หรือบริษัทที่ปรึกษาที่ทำแผนนั่นแหละเสนอแผนไปแล้วเขาไม่เห็นด้วย เพราะแผนนั้นทำให้บรรดาเจ้าหนี้เสียเปรียบและมองไม่เห็นอนาคตของการบินไทย
อืม อืม
ภารกิจหลังจากนี้ไปจะตกอยู่ในมือใครครับ คณะกรรมการฟื้นฟู ของการบินไทย หกคน
อืม
หกคนคือใครขอกลับไปดูเพจเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
เราจะเห็นภาพว่าภารกิจในการนำพาการบินไทยให้รอดจะอยู่ภายใต้กลุ่มคนเหล่านี้
พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ติยศรินค่ะ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค คุณชาญศิลป์ตรีนุชกร คุณบุญทักษ์หวังเจริญ คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ และสุดท้ายคือคุณจักกฤษธาราพันธกุล
หกคนนี้คือคณะผู้ทำแผนฟื้นฟูครับหกคนนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในบอร์ดของการบินไทยแต่แตกต่างในภารกิจการทำงานคณะกรรมการการบินไทยบริหารการบินไทย ตามคำสั่งตามแนวทางของคณะผู้ทำแผนทั้งหมดที่จะเสนอและเห็นชอบ เพราะฉะนั้นคณะผู้ทำแผนทั้งหมดจะต้องเป็นคนที่ มือติดดิน ลงไปเขียนแผนการฟื้นฟูกิจการการบินไทยด้วยตัวเอง โดยการสั่งให้บริษัทที่ปรึกษาที่จ้างขึ้นมาที่เราเล่าให้ฟัง เป็นที่ปรึกษาเพราะมีใบอนุญาตในการทำแผน แต่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทย
ค่ะ
จนต้องไปจ้าง ที่ปรึกษามาอีก
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด ล้านที่เชี่ยวชาญด้าน เอวิเอชั่น มาช่วยที่ปรึกษาในการทำแผน
นั่นก็คือ McKinsey and Co จ้างเพิ่มไปอีก สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
อ่ะเพราะฉะนั้นคณะผู้ทำแผน หก อรหันต์จะต้องลงมือเขียนกำกับดูแลกำหนดแนวทางให้ที่ปรึกษาทำแผนเพื่อเสนอต่อศาลให้ผ่านครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่าน คนพิเศษ ทนายพิเศษ
อืม
จะเข้าแทรกทันทีแค่เพียงแค่ยื่นคัดค้านต่อศาล
ใช่
การบินไทย ก็หัวทิ่มหัวต่ำแล้วครับ
อืม จับตาดูค่ะคุณผู้ชมคะ <laughs> เพราะว่าการเสนอนี้จะมีขึ้นต้องมีขึ้นถ้าหากจะยื่นนะพี่โอ
ครับ
ก่อน สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็เรื่องของการบินไทยยังไม่จบแค่นี้แล้วค่ะ เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
อืม